ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการ อธิบายขั้นตอนการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ Exness นะครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ เราใช้มามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเราผมจะทิ้งลิงก์วิธีการ กดเข้ามายังหน้านี้ไว้ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะสามารถนำสไลด์นี้นะครับไปไปขอสไลด์นี้ ขอวิธีการเปิดผ่าน Line OA ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมี Line OA ให้ กดเข้าไปนะครับ ให้เข้าไปขอได้นะครับ เผื่อบางท่านอาจจะ ไม่ชอบฟังคลิปนะครับ อาจจะชอบดูเป็นแผ่นๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน เนาะเมื่อทำการกดแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ ลงทะเบียนผ่านลิงก์ก็คือกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ที่เขียนว่ายกระดับการเทรดของคุณนะครับ ทีนี้เราจะเห็นคำว่าลงทะเบียนสีเหลืองอยู่ สอง ปุ่มนะครับ เรากดตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงบนก็ได้ ตรงขวาบนก็ได้ หรือตรงกลางก็ได้นะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ มันจะยังมายังหน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็กรอกข้อมูลลงไปให้ครบนะครับ ก็คือ เราอยู่ประเทศไทยนะครับเมลที่เราใช้นะครับ แนะนำให้เป็น จีเมล ดอท คอม นะครับ รหัสผ่านก็รหัสผ่านก็จะมีเงื่อนไขอยู่ สี่ อย่างนะครับ ก็คืออยู่ระหว่าง แปดถึงสิบห้า ตัวนะครับ มีตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ มีตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัว แล้วก็มีอักษรพิเศษอย่างน้อย หนึ่ง ตัว อักษรพิเศษพวก ตกใจนะครับ พวก slash พวกอะไรต่างๆนะครับ พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ สังเกตนะครับ เมื่อเวลาเรากรอกไปเนี่ย มันจะมีคำว่ารหัส partner ไม่ไม่บังคับนะครับ ไม่บังคับ แต่ เราควรกรอกลงไปนะครับ กรอกคำว่า Fxts นะครับ Fxts ลงไป นะครับ ตรงนี้ก็ เลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศ ประเทศไทย กรอกที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ากรอกรหัสผ่าน มีเงื่อนไขตามนี้นะครับ กรอกคำว่า Fxts นะครับ ตัว ตัวเล็กหมดเลยนะครับ Fxts ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ พอเมื่อกดดำเนินการต่อแล้วนะครับ มันจะมาสู่หน้านี้เนาะ หน้านี้นะครับ เราจะทำการเปิดบัญชีจริงนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างบัญชีของฉันนะครับ โดยระบบจะทำการเปิดบัญชี standard ให้อัตโนมัติเลย อ่าตรงนี้นะครับ กดว่าคำว่าเปิดบัญชีจริง นี่คือหน้าต่างบัญชีเทรดของเรา เอ้ยเอไม่ใช่สิครับ เป็นบัญชีฝากถอนของเรานะครับ จะเป็นหน้านี้ หลังจากนั้นนะครับ อ่า ยืนยันเราต้อง verify นะครับ verify อยู่ สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง คือยืนยันอีเมลนะครับ ยืนยันมือถือ แล้วก็ยืนยันโปรไฟล์นะครับ เราก็กดเริ่มตอนนี้ได้เลยนะครับยืนยันอีเมลก็คือมันก็จะมีส่งเข้าเมลนะครับ ส่งเป็น โอ ที พี นะครับ one time password ให้เราเอามากรอกอ่าก็แสดงว่าเออโอเคเราลิงก์กับเมลเรานะอ่าเพราะว่าเวลาฝากเวลาถอนนะครับ มันก็จะลิงก์ไปว่าเอ้ยคุณเอารหัสถอนมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอ่ามันใช่ตัวตนคุณไหมอะไรเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องของอ่าธุรกรรมทางการเงินนะครับ ก็มีความรัดกุมเนาะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องเป็นหมายเลขของเรา แต่บางทีเราอยากให้มันส่งเลข ฝากถอนมาที่เราเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ คือมันต้องส่งไปที่เราเท่านั้นอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ส่งให้บุคคลที่สามนะครับ ก็ยืนยันโปรไฟล์ก็ยืนยันที่อยู่ยืนยัน อะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกัน ไปนะครับ ทำการยืนยันนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับทำการยืนยันอีเมลหมายเลขโทรศัพท์พร้อมกรอกรายละเอียดโปรไฟล์ครบถ้วนนะครับหนึ่งก็คือตรวจสอบอีเมลของคุณเพื่อดูรหัสนะครับ มันมันจะส่งไปที่เมลของเรานะครับ ที่เรากรอกไว้ ยังหน้าแรกนะครับ เมลนั้นนะครับมันก็มันจะส่งไปเลขหกหลักนะครับ แล้วก็เอามากรอก อ่ามันก็จะมี ประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที ถ้าเรากดไม่ทันมันก็จะ เราก็มาขอใหม่เราก็ต้องกรอกให้ทันนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนที่สองนะครับ คือกรอกหมายเลขอ่าเบอร์มือถือมือมือถือเนาะเราอยู่ประเทศไทยนะครับ เราบวกหกหกเนาะ หลังจากนั้นเรารับเป็นอะไรครับ รับเป็น เอส เอ็ม เอส หรือรับเป็น เสียงก็ได้นะครับ เสียงก็คือให้เขาโทรมาเบอร์ฉันเลย นะครับเขาก็จะโทรไปแล้วเขาเขาก็จะบอกว่า เลข ที่คุณต้องกดคือหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือรับเป็น เอส เอ็ม เอส เลยง่ายๆดีนะครับ ก็ก๊อปมาวางเลย ทีนี้ข้อมูลโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ชื่อ นามสกุลนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็ชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดให้ตรงนะครับ ต้องตรงนะ อ่า ที่อยู่นะครับ ก็ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ ระบุเพศก็เพศชายเพศหญิงก็ว่าไปนะครับ ยืนยันรายละเอียดการติดต่อก็ ยืนยันตัวตนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จสิ้นเลยทั้งหมดมีแค่นี้นะครับ อ่าทั้งหมดมีแค่นี้ ทีนี้นะครับ มันเราจะได้อ่าขอย้อนกลับมานะครับ เราจะได้รหัสเทรด ตรงนี้นะครับ มา หนึ่ง หนึ่งอันนะครับหนึ่งตัว อ่าก็คือหนึ่งชุดหมายเลขนะครับ เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ บัญชี Standard นะครับ เวลาเราจะเอาไปล็อกอินจำตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าต้องการเข้ากลุ่มศึกษาเรียนรู้ฟรีสำหรับ Mytradingroom นะครับ ก็สามารถแจ้งเลขนี้มาที่แอดมินได้เลยนะครับ แอดมินจะได้ลงทะเบียนไว้ว่า เออ นี่ คนนี้นะครับ อ่า สามารถเข้า ฟรีเข้าห้องเรียนรู้ฟรีต่างๆนานาได้นะครับ เพื่อจะได้เป็น community เดียวกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราฝากถอนนะครับ เวลาเราฝากถอนเราต้องเข้าตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย exness dot com นะครับ ลงอ่าแล้วก็ล็อกอิน ล็อกอิน ล็อกอินอะไรนะครับ ล็อกอินก็ไอที่เราตั้งค่าไว้ตรงนี้นั่นแหละครับ ก็คือเมลแล้วก็ password มันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เมื่อเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ ไม่มี อะไรเกะกะแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่แถบฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็เวลาเราฝากถอนตรงนี้เราต้องเชื่อมกับ บัญชีธนาคารของเรานะครับ เพราะว่าจะไม่คนอื่นจะไม่สามารถฝากถอนให้ได้นะครับ จะต้องเป็นเราคนเดียวเท่านั้น เนาะก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนการเทรดเราจะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า MetaTrader โฟร์ หรือ ไฟว์ โฟร์ หรือ ไฟว์ เป็นแค่เวอร์ชันนะครับ อย่างตรงนี้ เราได้เป็นเวอร์ชันห้า นะครับ ก็คือเวอร์ชัน ไฟว์ เลขรหัสนี้นะครับ ส่วน Password ก็ ขึ้นกับเราตั้งนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราตั้งอะไร เราก็สามารถที่จะ มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ เพราะว่ามันมันส่งมาให้แค่ตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนรหัสผ่านซะนะครับ อ่ามันก็จะ ก็ตั้งรหัสผ่านไปนะครับ ก็เท่านั้นเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถล็อกอินได้ ล็อกอินผ่าน แอปที่ชื่อว่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาไปดาวน์โหลดนะครับ เอ็ม ที ไฟว์ อ่า พิมพ์หาใน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ ก็จะเจอเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวผมจะ อธิบายในส่วนของวิธีการล็อกอินนะครับ วิธีการเล่นเครื่องมือ วิธีการใช้เครื่องมือ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ buy sell การ อะไรต่างๆนะครับ การตั้ง stop loss การอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อธิบายเครื่องมือ อ ที่จำเป็น ใช้คำว่าที่จำเป็นอย่างละเอียดกันนะครับ เพราะว่า เครื่องมือมีเยอะมากนะครับ คืออย่างผมเนี่ยเทรดมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย ผมยังใช้ไม่ครบเลยนะครับ อ่าก็ใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้น ที่เหลือก็คือเป็นแค่เทคนิคเทรดนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคเทรด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ